โก๊ะตี๋โพสต์ซึ้งถึงแฟนสาวนอกวงการที่คบกันมานานกว่า แปด ปี อาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนชายทั่วไป เป็นคู่รักที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานถึง แปด ปี โชว์สวีทหวานกันใน ไอ จี อยู่บ่อยๆ สำหรับนักแสดงตลกชื่อดัง โก๊ะตี๋อารามบอย หรือเจริญพรอ่อนละไม้และกวางแฟนสาวนอกวงการ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่ได้วางแผนที่จะแต่งงานกันตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ก็ติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก ทำให้ต้องเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุด เนื่องในโอกาสวันครบรอบ แปด ปี หนุ่มโก๊ะตี๋ก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ถึงวันสำคัญ เผยความในใจว่า แปด ปีแล้วเนาะที่เราตัดสินใจที่จะเดินทางร่วมกัน ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่มอบให้นะครับ ปีอาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนชายทั่วไป อาจจะไม่หวานเหมือนใครๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาพาไปไหน แต่ปีมั่นใจว่าความรักและความซื่อสัตย์ที่ปีมอบให้กวาง มันก็ไม่น้อยไปกว่าใครเลยนะครับ ที่มุ่งมั่นทุ่มเททำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตของเรา ในสักวันความฝันของเธอจะเป็นจริง รักกวางนะ